การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ banana project พืชผักสวนครัว ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนบ้านวังศรี อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 4 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ banana project พืชผักสวนครัว เป็นการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ สอดแทรก เชื่อมโยงเนื้อหากลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ เข้าด้วยกัน โดยนักเรียนเป็นผู้คิด ออกแบบ ลงมือปฏิบัติ และแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้น ส่วนครูผู้สอนมีหน้าที่ ดูแล ควบคุม คอยให้คำปรึกษา คำแนะนำ แก่นักเรียน การเรียนรู้ banana project พืชผักสวนครัว ทำการจัดการเรียนรู้ทุกวันจันทร์และวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 13:30 น.ถึงเวลา 15:30 น.
สวัสดีครับ ผมชื่อชายพนุวิทย์ครับ เลขที่1ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสมใจครับ เลขที่2ครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเคอแก้วค่ะ เลขที่3ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงแสงกวีค่ะ เลขที่4ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกล้าหาญครับ เลขที่5ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเคอวันครับ เลขที่6ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสายเคยเลขที่7ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจอมเลขที่8ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรศักดิ์เลขที่10ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอุ้มครับ เลขที่12ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอุ้มครับ เลขที่13ครับ
ประสบการณ์เดิม เกี่ยวกับ พืชผักสวนครัว แม่หนูเคยแกงหน่อให้หนูกิน และแม่หนูก็ปลูกผักด้วยค่ะ มีมะนาว มีพริก มีแตงขอบคุณค่ะ
แม่ผมแกง ผักกาดให้ ผมกินครับ แล้วก็มีผักน้อยครับหมักคือครับขอบคุณครับ
เมื่อวานแม่ทำผักกาดให้กินแล้วก็ผัดน้อยครับ แล้วก็ ให้ผม
แล้วก็เอาผักมาให้ผมครับ ครับ ก็มี ผัก แกงผักถูครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ผมเคยเห็นแม่หนุ่ยทำแกงเขียวหวานแล้วก็ ข้าวผัดใส่แครอทค่ะ แล้วก็ที่บ้านผมมีหน่อ มีมะเขือด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ความหมายของพืชผักสวนครัวคือผักที่เราปลูกกินเอง อย่างเช่นพริก ผักกาด ผักชี เป็นต้นครับ
ความสำคัญของผัก ผมกินผักแล้ว ทำให้ผมแข็งแรงครับ
ประโยชน์ของพืชผักสวนครัวมีอะไรบ้าง ไปรับชมกันได้เลยค่ะ
ผักสามารถให้เราเติบโตได้ครับ ขอบคุณครับ
ผักสามารถให้เรามีวิตามินซีต่อร่างกายครับ ขอบคุณครับ ผักสามารถทำให้เราวิ่งเร็วได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ผักสามารถทำให้เราเรียนรู้ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผักสามารถทำให้ขับถ่ายดีครับ ขอบคุณครับ
ผักสามารถทำให้เราแข็งแรงได้ครับ ขอบคุณครับ
ทำให้เราสิวสวยขึ้นครับ ขอบคุณครับ
ผักสามารถทำให้เราเรียนรู้และเติบโตร่างกายแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ
ผักสามารถทำให้ผมเรียนรู้ครับ ขอบคุณครับ
ผักสามารถกินแล้วแข็งแรงครับ ขอบคุณครับ ผักสามารถทำให้เราโตได้ครับ ขอบคุณครับ
ผักสามารถทำให้เราโตได้ครับ ขอบคุณครับ ประเภทของผักมีอยู่ 5 อย่าง 1. ราก 2. ลำต้น 3 ใบ 4. ผล 5 ดอก ดินที่พวกเรานำมาปลูกผักคือดินร่วนครับ
วิธีการปลูกผักของผมคือ ขุดดินมาใส่ในบ่อแล้วก็ รดน้ำแล้วก็ เอาเม็ดใส่แล้วก็รดน้ำครับ แล้วก็ถ้าโตมาก็ถ้าหญ้าออกมาก็ผมก็เอาดึงออกแล้วก็รดน้ำทุกวันครับ
การดูแลต้นไม้ของผมคือ รดน้ำบ่อยๆ ถอนหญ้าออกครับ ไปชมผลงานของจิตรกรน้อยกันเลยครับ
เอ๊ะทำไมเชือกผักเมืองนอกกับเมืองไทยทำไมไม่เหมือนกัน เดี๋ยวฉันจะพาไปดูผักสามภาษา แกะ
ภาษาไทย
ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยใหญ่
จะมานำเสนอผักสามภาษา
ผักกาด
และทิว ผักกาด
หัวหอม
กระเทียม กา
มะเขือเทศ
tomato มะเขือส้ม
มะนาว
เลมอนผักคา
ข้าวโพด
Corn ข้าวกา
พริก
Chili ผักพริก ขอบคุณครับ
ปัญหาและอุปสรรคของหนูคือ การปลูกผักแล้วมันก็ตายลง เราต้องปลูกผักใหม่อีกรอบนึง เราต้องดูแลผักให้มันไม่ตายลง ถ้ามีหญ้าเราก็ถอนออกค่ะ
ผมได้นำความรู้ที่โรงเรียนไปใช้ที่บ้าน การปลูกผัก ของผมก็คือ ผมปลูกถั่ว ตะไคร้พริก มะเขือ ถั่ว ขอบคุณครับ
ความรู้สึกที่ได้เรียน Banana Project ค่ะ
ผมชอบปลูกผักครับ ผมชอบเรียนครับ หนูชอบระบายสีค่ะ หนูชอบการเรียนการสอนค่ะ
ผมชอบระบายสีครับ
ผมชอบเรียนรู้นอกห้องเรียนครับ เรียนรู้สนุกครับ ผมปลูกผักแล้วผมดีใจครับ ผมชอบปลูกผักครับ ผมชอบเขียนหนังสือครับ ผมมีความสุขครับ ผมครับ
ผมชอบ